เฟอร์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดอันใหม่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย การ์ด ยุโรป Legend and World Legend Package ครับ ก็เนี่ยครับในแพ็คนี้ก็จะมี ตั๋ว 50% มี MP นะ2ล้านให้มา2ล้าน2ล้าน5เลย แลกกันมันเลย วันนี้ ZELFUR ก็ ซื้อมาแล้วครับ ต้องการยุโรป Legend มาก นี่ แต่ว่ามันจะมี Legend ผสมอยู่ เรามาลุ้นกัน แต่มันไม่ออกหรอก ยังไงก็ออกไอยุโรปเนี่ย จริงๆ ZELFUR มั่นใจ กดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยน้องมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อะไร
น้อง
ผมจัดรายการเฮ้ยจัดรายการอยู่
ผมเซลเฟอร์คุณเป็นใคร
ผมเนี่ยเซลเฟอร์
<laughs> ผมเนี่ย ZELFUR คุณมายุ่งรายการเลยผมเนี่ย
นี่คุณเห็นป้ายนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไปอะไรนี่บ้านผม
ผม ZELFUR ผมอยู่มาตั้งแต่เกิดแล้วบ้านเนี้ย
5 บาท 10 บาทก็เล่นไหวคู่นี้มากูกลับมาแล้ว
เดี๋ยวเราเจ้าของไอเดียไม่เจอหน่อยเหรอ
เดี๋ยวเราขอเชิญปูซ่ามาเลยครับเร็วๆจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวโดนช่องแชทด่าเร็วๆเดี๋ยวโดน YouTube ด่า ขอเชิญเจ้าของไอดีครับมาเปิดนะครับวันนี้นะตามจริงผมใช้แรงงานไอ้ตันเตให้มันมาเปิดรายการให้นะครับขี้เกียจพูดนะฮะง่วงอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญไวกิ้งเข้ามาข้างหลังอีกคนนึงฮะวันนี้ไวกิ้งก็อยู่ครับ
อะไรนะ วันนี้มีแขกรับเชิญนะ
วันนี้แขกรับเชิญ
เข้ามาเข้ามา
บูซ่าหัวอยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่ตรงนี้
ต้องลงนิดนึงพี่
เจ๊งเป็นหมู่คณะฮะเดี๋ยวเราจะให้บูซ่าเป็นคนเปิดนะครับเราจะให้บูซ่าเป็นคนเปิดพวกเราเนี่ยพร้อมเป็นสักขีพยานพออ่ะพร้อมแล้วบูซ่าเชิญเลยครับ
มา
มา
ขอให้ได้ ยุโรป Legend
สูตรนะครับเปิดมุม
สาธุสูตรอะไร
ถ้ากุลิตปุ๊บเต้นเลยนะเต้นค้างชื่อกุลิตเลยนะ
ขวา นะ
ค้างนะ
ถ้าได้มากกว่า 6,000 M ค้างชื่อนักเตะ
ได้
โอเค
เดี๋ยวเราไม่ออกอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ออกเลยเอาเลยเอาเลยครับ
มา
มั่นใจมั่นใจหน่อย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้โหนึกว่าหมื่น
ไอ้เหี้ย
เราดู
ล้านเลย มึงว่าหมื่นล้านเมื่อกี้ไม่ว่าคุณลิตแล้ว
โอ้โห flash deal ครับนี่คือ flash deal ของ GM ครับ
โอ้โห
สุดยอดครับไมเคิลเลาดรูป
เราดู
ก็การ์ดใบนี้ขายแค่2 วันเท่านั้นนะครับ
เสาร์อาทิตย์เจ๊งไป
เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับผมส่วนจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะครับ รอบเมื่อกี้ครับบอกเลยว่าไม่จบนะครับตันเตครับอยากเจ็บนะฮะ flash deal นะฮะ The Flash นะฮะขายด้วยความรวดเร็วครับ2 วันนะฮะจัดไปฮะ
เห็นพี่เจ็บแล้วผมทนไม่ไหวอ่ะ
โอเค โอเคนะ
ต้องเจ็บด้วยกัน
โอเคใบนี้ใครจะเป็นคนเปิดครับ
ขอได้ไหม
เออ
โอเค
เดี๋ยวเราขอกูกดเข้าเองด้วย
โอ้โหกูทำเสียเลิกหมดเลย
เออโหย
เชิญเชิญเชิญ เชิญครับเชิญก้มนิดนึงครับเขาจะได้เห็นจะได้เห็นน้ำหน้ามึง
เออ
นี่ใบอยู่นี่ใบอยู่นี่
อะไรนี่เนาะ
อ่ะ
มันยังขึ้นว่าใหม่อยู่อะเดี๋ยวขอออกให้มันไม่ขึ้นคำว่าใหม่
โอ้ กูว่าอย่างเงี้ยเต็มที่เลยเบเม่สัตว์ มึงไม่ได้หรอกยุโรปอะ
1,000 M พอ
หายมันไม่มีของใหม่ละ
ถ้ามึงได้มากกว่า 6,000M นะกูสควอตจัม100 ทีตรงนี้เลย
โอ้ย
ถ้ามึงได้มากกว่า 10,000M นะ
เดี๋ยวการ์ดหายชิบหายละ
โอ้ 10,000 M เลยเหรอ
เอาเท่าไหร่ดีถ้ามากกว่า 7,000M ก็ได้กูสควอตจัมโชว์เลย100 ทีกับปูซ่าเนี่ย
เดี๋ยว5,000ได้ป่ะ
5,000เลย
ไม่กล้าเหรอ5,000
ไม่กล้าไอสัตว์มันน้อยไป
<laughs> อะไรวะ
มึงอยากเปิดก็เปิดไปเถอะไอ้เหี้ยเร็ว
มีอะไรจะพูดปะสั่งเสียแล้วปะ
ๆกูรอขำอย่างเดียวตอนนี้ ไอ้ปูเร็วรอขำ
โชคดีครับ
โชคดีครับ
950 บาท
900เลยเติมไป600
หนึ่ง
โอ้
สอง
โห
กระพริบอีก2 ที
พิธีพวกนี้พังหมดกูบอกเลย
อ๋อ
กดผิด
มีใช้นะพรุ่งนี้ใช้พรุ่งนี้ใช้ ใช้แข่งนี่แหละพรุ่งนี้
ไม่ต่างกัน
ไหนบอกมันคุ้มไง ไหนบอกโอกาสเยอะไง
สุดยอดครับโรแบร์โตคาร์ลอสครับเป็นตำนานยุโรปนะครับตัวนี้นะเพราะเคยค้าแข่งกับเรอัลมาดริดนะครับนี่ไม่เกี่ยวนะครับ
เฮ้ยขาดแบงค์สุดท้ายพอดีเลย
ก็
เอาเลยใช้เลยพรุ่งนี้
ตัวแรกก็ไมเคิลเลาดูตัวที่2ก็โรแบร์โตคาร์ลอสนะครับใครคิดจะเจ็บกับใบนี้ก็ ใช้จักรยานเอาเองแล้วกันเอ้ยวิจารณญาณเอาเองนะครับขอบคุณที่ช่วยแก้ครับ
ครับผม
ครับสำหรับอันนี้ไปกันจริงๆแล้วแต่เดี๋ยวได้ยินแว่วๆมาว่ามันได้ MP 2.5 ล้าน
ใครจะเติมหรือเปล่านะ
มีคนที่ได้เราดูไปแล้วเขาหัวร้อนๆครับเขาอยากจะเติมเพิ่ม เดี๋ยวอาจจะมีโบนัสแถมท้ายคลิป
เขาทำอะไรอยู่
นะ เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับเข้าไอดีผมมาดิ
โบนัสท้ายคลิปมาถึงแล้วฮะ และแล้วครับบุคคลผู้ที่มีหัวไฟลุกอยู่บนหัวนะครับก็ได้เติมเพิ่มเข้าไปอีก200 <laughs> ครับขอเรียนเชิญปูซ่ามาดึงการ์ดจาก MP Shop ได้เลยฮะโผล่หน้าด้วยครับก้มๆต่ำนิดนึงนะฮะให้กล้องเห็น
จัดไปครับ
เขาจะดึงใบนี้นะฮะ อีก 25,000 cash ครับจะเหลือ 15,000 cash นะครับ
อันนี้ใช้ได้ปะ
อันนี้ อุ๊ยโอ้โหพอดีครับโอ้โหพอด
คำนวณมาจากบ้านีวะ
เหมือนคำนวณมาเลยนะครับ
รอบนี้ให้ ZELFUR เปิดไป
มีอะไรจะพูดกล่าวถึง GM ไหมครับ
โอ้
พูดดังๆนิดนึงครับพูดก้มๆใส่ไมค์
GM ฉลาดนะครับ
ทำไมฉลาดเรื่องอะไรครับ
ฉลาดที่เอาแพ็คนี้มาให้เติมครับ
อ๋อ ผมว่าเขาไม่ฉลาดหรอกครับเราโง่นะครับผม <laughs> เราโง่นะที่เติมไอ้สัส คลิปนี้ห้ามคลิปนี้อย่าให้
เอาใบนี้ก่อนใบนี้
GM ดูนะเดี๋ยวเราโดนด่าอ่ะเรามาเปิด Top 10 World League
อันนี้สวยกว่าเหรอ
เชื่อไหมอันเนี้ยพี่เปิดได้ตัวดีๆตลอดเลยเชฟเชนโก้เงี้ย
นี่ถามเจ้าของให้ใครเปิดให้
โซล่าเงี้ยลินิเกอร์เงี้ยบาย่า
เดี๋ยวมันดีเหรอวะ
มันดีแล้วเหรอ
ซีแมนเงี้ยไอสัตว์เผลอเปิดเลย
โอ้โห
นี่ซีแมน
ต้องตัวนี้แหละ
โอ้โห เย็ดแม่เผลอไอสัตว์มันเผลอมันเล่นทีเผลอเรายิ่งกว่าว่ะ พี่ว่าคืนนี้มึงนอนไม่หลับแล้ว
เปิดอีกพี่ปูไม่เปิดหรอ
หัวเตือน
ยืมแว่นปูซ่ามาใส่กัน
เดี๋ยวเต้เปิดให้
ขอยืมแว่นปูซ่าใส่แป๊บหนึ่งนะครับผมอุ้ยโอ้ยเหี้ยจิ้มตา
กูว่าปิดรายการเดี๋ยวแค่เล่นมุกขนาดนั้น
โอเคผมใส่แว่นแล้วนะครับ
หาย ครับ
โอ้ย เหี้ยโคตร
โอ้โห
200
สำหรับค่ำคืนนี้บอกเลยว่าท้ายคลิปไม่มีเหี้ยอะไรต่อแล้วครับตังค์หมดครับ โอ้โห ทำไมถึงทำกับฉันได้ ขอตัวลาไปก่อนครับ
ที่เจ็บแล้วก็ต้องเจ็บเปล่าวะ
ขอตัวลาไปจริงๆนะครับสวัสดีครับ โอ้ยเหี้ยเจ็บหัวเลยกู